ก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับผมโจนะครับก็วันนี้นะครับเดี๋ยวเรา ผมเนี่ยจะพาทุกคนไปดูกับ ตัวใหม่กันนะครับผมอ่ะเจ้าตัวใหม่นะครับไม่ใช่เจ้าโจ๊กเกอร์โมเดลใหม่นะนี่เลยครับผมเจ้าตัวใหม่คือตัวนี้เลยนะครับชื่ออะไรผมยังไม่รู้เรื่องเลยนะคือเนี่ยตัวนี้มันอัปเดตมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับผมอยากให้ทุกคนได้เห็นเจ้าตัวเนี้ยคือ support ผมบอกเลยว่าเป็น support นะครับแต่ค่อนข้างที่จะ เกรียนเลยทีเดียวตอนนี้บอกเลยว่าเกรียนมากๆโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเจ้าตัวเนี้ยโกงยังไงนะครับโอเคครับเดี๋ยวผมขออัพเวลก่อนนะครับผมตอนนี้เวล15อัพ bot เวล15อ่ะ ขอแบบ real ๆเลยนะครับอัพ bot เวล15นะครับเรามาดู skill กัน อ่ะ skill 1 skill 2 ulti อ่ะบอกไว้ก่อนเลยนะครับเจ้าตัวเนี้ยคือ passive ค่อนข้างขี้โกงเลยนะครับผม โอเคเดี๋ยวผมให้เทนเดินไม้ถึงก่อนผมจะ เอาคลิปออกแล้วก็ปิด AI อ่ะโอเค อ่ะเห็นไหมตีปุ๊บดูดเลือด ตีปุ๊บดูดเลือด passive คือตีแล้วดูดเลือดผมบอกเลยว่าตีแล้วดูดเลือดนะครับ คือรัศมีตรงวงกลมเนี้ยก็คือเป็นเหมือนรัศมี skill นะครับผมก็เห็นไหม เห็น skill ไหม คือสุดเลยสุดวงกลมพอดีเลยนะครับ ปึ๊บเห็นไหมโดนถ้าเกิดปล่อย skill หนึ่งโดนเราสามารถดูดเลือดได้เรื่อยๆนะครับเห็นไหมดูดได้เรื่อยๆเลยนะครับแล้วก็ ถ้าเกิดศัตรูที่โดนเราปล่อย skill อยู่เนี่ยก็จะถ้าเกิดอยู่ในวงจะโดน damage เวทของเราเรื่อยๆเลยนะครับเห็นไหมถ้าเราอยู่ในวงก็จะโดนเรื่อยๆอยู่ใกล้อยู่ไกลแค่ไหนก็โดนเท่ากันหมดนะครับ อ่ะประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยววิ่งออกกันเดี๋ยวมันตายโอเคครับถ้าเกิดวิ่งออกก็หลุดปกติเลยถ้าเกิดศัตรูวิ่งออกก็หลุดปกติเลยนะครับผมโอเคส่วน skill 2 skill 2เนี่ยก็อ่ะ มันคืออะไรวะ skill 2คืออะไรอันนี้ผมอ่านไม่ออกอะ skill 2คืออะไรอะ buff หรอ ปุ๊บ อ่ะผมขอใหม่ skill 2ปุ๊บ skill 1ปุ๊บ ปุ๊บ ปุ๊บ ก็ปกติ skill 2คืออะไรอะ เหมือนเป็น buff ของลูกแก้วที่อยู่บนหัวนะลองดูใหม่ดูสังเกตลูกแก้วให้ดีอันนี้ผมยังไม่ได้แปลภาษาเลยนะผมยังไม่รู้เรื่องเลยว่า มันใช้ยังไงนะครับเดี๋ยวเข้าไปดูกันในเกมเลยดีกว่าเดี๋ยวผมขอ ดู skill ของเจ้าตัวนี้ก่อนนะครับก็ skill 1หลักๆแล้ว skill 1นะครับหรือไม่เรา buff ก่อนก็ได้ buff skill ปุ๊บ ปา skill ก็มีค่าเท่าเดิมมีค่าเท่าเดิมเลย อ่ะ มีค่าเท่าเดิมเลย ถ้าเกิดเป็น combo นะสำหรับผมนะผมไม่รู้ว่า skill 2มันทำยังไงนะครับก็คือ skill 1 skill 2 ulti ตุบ ulti เนี่ย ulti ของเจ้าตัวเนี้ยก็คือจะเป็นเหมือนการเอาเลือดของตัวเองเนี่ยเพื่อสร้าง damage ให้กับเจ้าตัวนี้นะครับผมไม่รู้ว่า มันใช้เลือดจริงๆหรือใช้เป็นเวทนะครับ ผมคิดว่าน่าจะเป็นเวทว่ะ ยังไงก็เวทผมบอกเลยว่ายังไงก็เวท เดี๋ยวผมจะลองออกของที่เป็นกายภาพดูนะครับเป็นเลือดทั้งหมดนะครับนี่ ประมาณนี้ ออกเป็นเลือดเลยออกของเลือดเลย ออกทอย ออกเลือด อยากรู้ ความอยากรู้ครับว่ามันจะแรงตามเลือดหรือแรงตามเวทผมคิดว่าน่าจะแรงตามเวทเพราะตัวนี้ยังไงก็เวทครับ ปึ๊บ 2,000 นะครับคือเนี่ยไม่มี damage เวทเลยนะคือโดน damage 2,000 เลยโคตรแรง true damage 2,000 เลยโคตรแรงดู ปึ๊บอ้าวไอ้ที่ ulti ไม่มี ตุ้ม ulti 2,000 ดู ตุ้ม ulti 2,000เฮีย โคตรแรงถ้าเราเกิดเราออกเป็นเวทอะ ออกเป็นเวทเลยอะเวททั้งหมดอะมันจะแรงแค่ไหนวะผมอยากรู้เหมือนกันนะ เอาเป็นแบบเพื่อเจาะวงเจาะเวทได้ไหม เจาะเวทใช่ไหมเอาของที่เขาเล่นกันก็ได้อ่ะผมจะเอาตัวนี้ไปยืนกลางเว้ยทุกคน อ่ะเป็น Boomstick เพื่อนรอบข้างก็ได้โดนด้วย อ่ะโอเค เจาะเวทเป็นอันนี้ก็แล้วกันเป็นอันนี้นะครับแล้วก็เป็นอันนี้เป็นอันนี้ประมาณนี้ของยืนกลางเลยของยืนกลางเลยถ้าโดนตุบ ฟุตโอ้ 4,800 ยัดคก 4,800 แล้วเลือดผมก็หายไปครึ่งหนึ่งเลยนะเหมือนแบบ แลกเลือดเพื่อฆ่าอะไรอย่างเงี้ยโอ้โหเหี้ยโกงว่ะดูดิ เลือดหายไปครึ่งหนึ่งโดนที 4,800 แล้วดูดเลือดเรื่อยๆดูดิเห็นปะ โกงไหม ค่อนข้างโกงนะเดี๋ยวเราไปเล่นกันไป